ไปดีท่านผู้ชม ตอนนี้เตรียม ออกเดินทาง เนาะ มุ่งหน้าไป Sarabuly เนาะ ตอนนี้ออกจากอัน แถวสามทางอันจวบกันระหว่าง ทางมอเตอร์มีหมายเลขเก้าสามแยกระหว่างมอเตอร์มีหมายเลขเก้าหา หา พหลโยธินบ่หรือว่า นี่นี่แหละ
ครับผม
มังคุด
มังคุด เอา
เอาอะไรหลักสามโลร้อย
สามโลร้อยครับผม
เอา เอามาเลยถุงหนึ่ง
เอา กี่ถุง
ถุงเดียวและ
เงาะก็สามโลร้อย
เงาะก็สามโลร้อย
ใช่ครับผม เงาะถุงมังคุดถุงเนาะ
โอเคโอเค
เงียบเหลือเกินวันนี้ ไว้ล่างได้ไหมครับน่ะ
ได้ได้ได้เปิดประตูไว้ล่างเลยมัดมัดให้หน่อย
เปิดประตูหน่อยนะ ครับ
มัดให้หน่อย
อ๋อเดี๋ยวผมมัดให้ ชิป
ก็เดี๋ยว
เดี๋ยวมัดให้
ที่นี่มันมีแต่ในในกรุงเทพไม่ค่อยมีนะ มันแพง
แพงแพงของทุกวันเนี่ยขายของผม
เนาะ
แย่ผมที่ไม่ผมอยู่
ไอ้เราก็แย่แต่ว่าเราผมต้องได้ทานนะ
อืม
ผมผม คนป่วย ต้องได้ทานมังคุดนี่
อ๋อ อืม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 
เยอะๆผลไม้นี่ต้องเยอะเท่าที่จะเยอะได้อาหารนี่ไม่ค่อย
ต้องเยอะ
ไม่ค่อยซีเรียส
ขาย ผมขายของตรงนี้มายี่สิบห้าปี
ง่าย
เนี่ยตรงเนี้ยนะ
แต่ตรงนี้มันดีราคามันก็
ใจแย่มากช่วงนี้นะขายถูกมาก
ก็ดี ใช่ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ปิดประตูให้หน่อยครับ อ้าว แวะซื้อบักมังคุดบักเงาะได้แล้วก็ ได้ไปกินนำทาง เนาะมังคุดก็ สามโลร้อยเงาะก็สามโลร้อย กินลงไป เนาะข้าพเจ้าบ่แม่นว่ากินลงไปดอก ข้าพเจ้าหั้นจำเป็นต้องได้กิน อิงตามสุขภาพของข้าพเจ้าเนาะ แพงหรือถูกก็ต้องได้กิน เนาะ สามโลร้อยก็ถือว่า มังคุดเราบ่ได้เลือก แล้วแต่เขาสิเอาให้ คันเราไปซื้ออยู่ ห้างมันก็โลเจ็ดแปดสิบ จะเลือกเอานะเท่านั้นแหละครับผู้ชมเอ้ย บ่ได้มีกิบ่ได้มีซื้อกินโลดข้าพเจ้าน่ะ ประเภทหมากไม้นี่เด้อผลไม้ภาษาไทยว่าผลไม้ ภาษาลาวว่าหมากไม้ บั้นปลายชีวิตของข้าพเจ้า พอข้าพเจ้าก็ ก็สิว่านอนอยู่ในประเภท อันนั้นอันนั้นหกศูนย์แปด หกศูนย์แปดหมายถึงว่ามีพยาธิ อายุเกินหกสิบปีแล้วก็มีโรคเนาะมีโรคประมาณนั้นนะแปดอย่างอยู่ใน เนาะเขาก็เอิ้นหกศูนย์แปด ข้าพเจ้าก็บ่ฮอดฮอดแปดอย่างดอก ห้าหกอย่างนี่แหละห้าหกโรคนี่แหละ <laughs> เนาะ ก็บ่ฮอดแปดถึงขั้นแปด นะแบบข้าพเจ้านี่มัน ติดโควิดนี่ก็ติดไวขนาดแหละ ได้ระมัดระวังข้าพเจ้าก็ ต้องได้ใส่ หน้ากากอนามัยอยู่ตลอดเวลานะเพราะว่าเราตกอยู่ใน รุ่นหกศูนย์แปดเนาะ คำว่าหกศูนย์แปดหมายความว่าคนป่วย อาวุโส ผู้อาวุโสหรือว่าคนแก่ที่ว่าปุมีโรค อันนี้ทุกๆคนแก่ต้องมีโรค ปราศจากยาก อันน่ะเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่คนแก่หกสิบปีนี่มี มีหมด โรคติดตัว อาจจะอันห้าเปอร์เซ็นต์นั่นน่ะ บ่มีเขาเจ้าแข็งแรงเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดไร่สวนเจ้าออกแรงงานหลายหยังหลาย มันเขาเจ้ามีภูมิต้านทานหลายมันก็เลยบ่มี เนาะเจ้าซื้อของมังคุดหันสามโลร้อย เงาะหันสามโลร้อยไว้กินนำทางนี่แหละ บางเทื่อมันก็กินบ่เบิดมันก็เหี่ยวมันก็เน่าทิ่มก็สร้างมันแหละ แต่ไปซื้อเพิ่นกินอยู่ห้างก็ยังโลหนึ่ง เนาะ